ชสีมาก็มากันเยอะครับ ยอดที่จองก็ เป็นที่ได้การตอบรับเป็นที่ อย่างดีใจอะครับ
ครับแล้ววัตถุประสงค์ของรายได้ในการสร้างพระกริ่งรุ่นนี้ครับพี่นำรายได้มาสมทบทุนด้านไหน
ครับ รายได้พระกิ่งชุดนี้นะครับโดยที่เราได้ตั้งวัตถุประสงค์มาเราเห็นจากข้างหลังนะครับวัด พระวิหารบูรพาจารย์นะครับที่หลวงปู่อ้มท่านเคยได้ดำริไว้ว่าจะจัดสร้างแล้วท่านได้มรณภาพไป ทางทีมงานของเราก็เลยคิดว่าควรที่จะมาสานต่อ พระดำริของท่านให้สำเร็จนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อยากจะจัดสร้างพระพุทธอริยะศรีมหาสารคามครับพระประธานประจำวิหารให้แล้วเสร็จด้วยนะครับตรงนี้
วิหารแห่งนี้ยังต้องใช้เงินลงทุนในการก่อสร้างอีกมากนะพี่
ใช่ครับก็อย่างที่เราได้ เรียนปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระบุญเลิศนะครับสุเมโธท่านก็บอกว่าทางวัดเนี่ยต้องการกำลังทรัพย์อีกเป็นจำนวนมากเราจึงอยากให้พี่น้องนะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญกันครับถ้าโครงการนี้เสร็จ คิดว่าวิหาร น่าจะแล้วเสร็จ มากกว่า 80% ครับแล้วก็จะได้พระประธานประจำวิหารด้วยครับผม
อ๋อได้พระประธานประจำวิหารด้วยพระประธานนี่หน้าตัก ใหญ่ไหมพี่ที่ประจำวิหาร
ครับคือตอนนี้ทางทีมงานได้มี มติอยู่นะครับว่าจะออกแบบมาในรูปไหนก็คือ1วัดนี้อย่างที่เรารู้ว่าเป็นวัดเก่านะครับเป็นวัดเก่าแล้วก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเราก็เลยคิดว่าอยากจะได้เป็นพระองค์ใหญ่ดีหรือว่าอยากจะให้พระดูแล้วว่ามีมูลค่าสูงแล้วก็อยากให้ประชาชนเข้ามาร่วม ทำบุญ ร่วมมา ท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เราก็ยังคิดกันอยู่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็ยังทีมงานก็ยังไม่ได้สรุปเป็นที่แน่นอนแต่ก็คือว่า จะหน้าตักใหญ่หรือจะเล็กก็ต้องมีมูลค่ามหาศาลเหมือนกันครับ ครับผม
เพราะว่าที่วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดมหาสารคามเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับก็อย่างที่ทราบกันดีอย่างตัว พระพุทธนิมิตนะครับที่อยู่ในกู่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของ กรมศิลปากรนะครับเพราะว่าได้เป็นที่ที่ได้ขึ้นเป็นโบราณสถานนะครับเนื่องจากมีอายุเก่าแก่มากตั้งแต่ปี 2,300 กว่านะครับเก่ามาก ครับตรงนี้ครับผม
โอ้สุดยอดเลยถ้าอย่างนี้องค์ปฏิมากรนี่สวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับท่านผู้ชมครับตอนนี้โออยู่ที่ตัวอย่างของการ จำลองแบบนะครับของกริ่งพระพุทธนิมิตนะครับชินราชมัธยมพุทธกาลรุ่นสร้างวิหารนะครับก็จะให้พี่ได้ช่วยแนะนำครับอย่างนี้เป็น
อย่างนี้เป็นพระบูชาครับพระบูชาขนาดหน้าตัก9นิ้วครับ เราได้ ขานพระนามท่านว่าพระพุทธนิมิต โสรสมหามงคลนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมถึงได้เป็นชื่อนี้เพราะว่าเนื้อโลหะที่เราสร้างขึ้นเราเรียกว่าเนื้อโสรสโลหะครับเนื้อโสรสโลหะจะประกอบ
อ๋อ ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลยนะพี่
ใช่ครับก็ทางเราก็อยากให้งานนี้ พิเศษเพื่อที่จะได้เป็นความยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดมหาสารคามครับ จึงคิดโลหะขึ้นมา16ชนิด
อ๋อ อืม อย่างนี้ส่วนผสมพิเศษของเนื้อโสรสนี่มีอะไรที่แตกต่างจากส่วนผสมอย่างอื่นพี่ที่ถึงเรียกว่าเนื้อโสรสเนี่ยครับพี่
อ๋อ อ๋อส่วนประกอบที่พิเศษจากอย่างอื่นใช่ไหมครับหนึ่ง
ช่วยอธิบายหน่อย
เราจะเคยได้ยินว่าจะมีเนื้อนวโลหะใช่ไหมครับที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆเนื้อสัตว์ต่อโลหะแล้วก็เนื้อเบญจโลหะซึ่งเนื้อนวโลหะนี่จะมีโลหะประกอบกันด้วย9อย่าง เนื้อ เนื้อนวโลหะประกอบด้วย9อย่างนะครับขอโทษทีเนื้อสัตตโลหะประกอบด้วย7อย่างแล้วก็เนื้อเบญจประกอบด้วยโลหะทั้ง5อย่างนะครับส่วนเนื้อโสรสเนี่ยเราประกอบกันด้วยโลหะทั้ง16ชนิดนะครับซึ่ง
ครับ ครับ โอ้
จะมีความพิเศษ ในส่วนที่เนื้อโลหะเราจะใส่ของส่วนพาราเดียมนะครับซึ่งจะเป็นเนื้อสารที่ ให้สีออกมาคล้ายๆเนื้อทองคำขาวหรือที่เราเรียกว่าแพลทินัมนะครับตรงนี้จะมีส่วนประกอบเยอะแล้วจะมีความพิเศษที่ พระบูชาองค์นี้นะครับใต้ฐานเราจะอุดพระกิ่งเนื้อทองแดงให้ แล้วโรยด้วยผงทรายขาวบริสุทธิ์นะครับประกายเพชรซึ่งได้มาจากการขุดเจาะนะครับขุดเจาะจากในการ ขุดปิโตรเลียมนะครับซึ่งเป็นการขุดที่ยากลำบากมากครับตัวนี้ครับครับผม
อ๋อ ครับครับก็เอาส่วนผสมที่ ได้จากการขุดเจาะเนี่ยอย่างยากเย็นแสนเข็ญเนี่ยมาผสมในส่วนผสมของพระ
ครับใช่ครับ ครับมาใช่ครับ ใช่ครับมาอุดใช่ครับ
รุ่นนี้ด้วย
มาอุดใต้ฐานไว้ให้ด้วยครับ
โอ้โหพี่อย่างนี้เรามาดูตัวอย่างในตู้กันนะว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้เป็นช่ออะไรพี่
ครับได้ครับ ได้ครับ ตัวนี้ที่เราเห็นนะครับจะเป็นช่อ พระกิ่งครับเนื้อสดรสโลหะครับ นะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นช่อพระกิ่งซึ่งเราจัดสร้างจำนวนน้อยมากครับ
น้อยไหมพี่
น้อยครับแค่16ช่อครับผม
โอ้โห 16ช่อ
ครับ ครับตามเลขครับโสรสแปลว่า16เราก็เลยจัดสร้างแค่16ช่อ
อ๋อจริงๆถ้านำ16ช่อในแต่ละคนได้แต่ละช่อก็สามารถมาตัดแบ่งให้กับครอบครัวได้นะ
ใช่ครับพี่ครับใช่ครับ
โอ้ เนื้อนี่จะจัดจ้านมากเลยนะพี่ถ้าพูดในถึงเรื่องของตระกูลโลหะแล้ว
ครับใช่ครับเนื้อจะจัดจ้านครับแล้วก็จะมีความแข็งเป็นพิเศษด้วยแล้วที่เราเห็นขาวๆนี่ก็คือทรายขาวประกายเพชรนะครับที่เราได้ขึ้นมายากมากเอ้ตัวนี้จากการที่เราได้นำขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยได้ขึ้นมา น่าจะไม่เกินประมาณ5 กิโลกรัมครับ
อืม
ครับแค่นั้นเองครับ
แค่นั้นเอง
ครับผม
อืม
ครับ
เกจิคณาจารย์มากันอย่างมากมาย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจตนาในการจัดสร้างชัดเจน วัตถุประสงค์ชัดเจนจำนวนการสร้างชัดเจน
ใช่ครับ
และมีต่อโค้ดต่อหมายเลขไหมพี่
พระของเรานี่จะไม่มีแค่เนื้อว่านนะครับแต่ตั้งแต่เนื้อทองแดงมีโค้ด มีหมายเลขหมดครับผม
โอ
ครับผ้ม
ครับแสดงว่าการันตีได้แน่นอนแล้วเรื่องอย่างบงบล็อกทำลายไหมพี่
ครับ อ๋อบล็อกทำลายครับผมแล้ววันที่9เราจะมาทำลายต่อหน้าสื่อมวลชนเลยครับ
โอ
ครับวัน้ที่9เมษายนนะครับเราจะมาทำลายเลยให้เห็นนะให้เห็นเป็นที่ประจักษ์เป็น สักขีพยานครับผม
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเจตนาดีๆวัตถุประสงค์ดีๆจำนวนการสร้างที่ชัดเจนนะครับตัวอย่างในการสร้างพระที่ดีนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวถึงจังหวัดมหาสารคามพร้อมกันนี้ก็ทางรายการแวดวงพระเครื่องก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการในการจัดสร้างด้วยครับและขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่
ครับ
สาธุ
ครับผมนะครับครับผม
ตอนนี้โออยู่กับ พี่แจ็คกี้นะครับถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับผมเคยไปสัมภาษณ์พี่ที่เดอะมอลล์นครราชสีมานะครับในมหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับวันนี้พี่แจ็คกี้รูปหล่อของเรานะครับซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์นะครับของการสร้างพระกริ่งรุ่นนี้และยังเป็นผู้ที่ดูแลภาพโดยรวมของงานที่จัดขึ้นในวันนี้ด้วยสอบถามพี่นิดนึงครับด้านหลังของเราที่ยืนอยู่นี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่
ครับเป็นวิหารนะครับเป็นวิหารบูรพาจารย์นะครับที่กำลังจะสร้างครับที่เราเห็นนี่วิหารนี่ก็คือสร้างไปแล้วประมาณ 50% ครับเราก็วัตถุประสงค์เรา ที่เราจัดสร้างกริ่งพระพุทธนิมิตชินราชมัธยมพุทธกาลครับเพื่อสมทบทุนสร้างวิหารครับที่กำลังจะเสร็จนะครับรายได้ทั้งหมดครับเราก็จะเอามา สมทบทุนสร้างวิหารครับพี่โอครับ
โอ้อันนี้สร้างไปกว่าประมาณเกือบ 50% แล้ว
ครับถูกต้องครับ 50% ครับ
ในเรื่องของรายละเอียดยังต้องใช้งบประมาณอีกพอสมควรนะพี่
ครับก็พอสมควรครับค่อนข้างพอสมควรครับก็คือว่าถ้าพระ กริ่งพุทธนิมิตถ้าเผื่อมี ญาติโยมบูชาสมมุตินะหมดในงานหรือว่าอนาคตหมด ไม่กี่อาทิตย์นะครับวิหารก็คงจะเสร็จเร็วๆนี้ครับพี่โอครับครับ
โอ้ครับได้ยินว่าปลูกเสกถึง3ประเทศด้วยกัน
ใช่ครับปลุกเสกที่3ประเทศครับปลุกเสก3ประเทศ4วาระครับวาระแรกวันที่27กันยาครับที่ผ่านมาครับที่ประเทศอินเดียวัดพุทธคยาครับที่สมเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้าครับตรัสรู้ที่ต้นโพ ที่ต้นโพแห่งนั้นครับ
ครับ
หรือว่าต้นศรีมหาโพธิ์ครับวาระ2ครับวันนี้ครับก็คือวันที่8ครับที่วัดกู่สุนทรารามครับตำบลเสือโคกครับบ้านสนามครับ
อืม
วาระ3ครับที่โพนจำปาครับวันที่11ครับ
ประเทศลาวเลย
ประเทศลาวครับพฤศจิกายนครับที่ประเทศลาวและวาระสุดท้ายครับปีหน้าครับ
อืม
เมษายนครับวันที่9ครับที่วัดกู่สุนทรารามแห่งนี้ครับแล้วก็จัดที่ในวิหารแห่งนี้ครับ
โอ
พี่ครับครับ
้
จัดด้วยกัน4วาระครับพูดถึงว่า
จัด สี่วาระ
ใช่ครับตั้งแต่มหาสารคามที่ทำมาก็คือยังไม่เคยปลุกเสกถึง4วาระนะครับพี่ครับ
ยังไม่เคยมีการปลุกเสกถึง4วาระด้วยกัน
ครับต้องครับ
นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ที่จังหวัดมหาสารคามที่ปลุกเสกถึง4วาระด้วยกัน
ใช่ครับครั้งแรกแล้วครั้งประวัติศาสตร์ด้วยครับ
โอ้มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ร่มรื่นมากเลยนะพี่
ครับ ครับถูกต้องครับวัดแห่งนี้ก็คือว่าวัด สร้าง เป็นวัดเก่าแก่ครับตั้งแต่สมัยขอมครับตั้งแต่สมัยขอมก็คือบริเวณรอบกู่ครับก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายครับส่วนมาก คนที่จะขุดได้ครับก็จะมีซากมหลักหักพังเก่าแล้วก็พระบูชาเก่าครับที่เดี๋ยวถ้าเผื่อมีเวลาครับจะพาพี่โอครับไปชมนิทรรศการข้างในครับว่าเราขุดไปพบมาครับมีวัตถุโบราณมากมายครับเป็น
โอ้ถ้าจะว่าไปแล้วอีสานบนเราไม่ธรรมดาเลยนะพี่ของดีๆเยอะมาก
ครับครับ ครับไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับแล้วก็พระพุทธนิมิตชินราชมัธยมพุทธกาลแห่งนี้ครับก็คือดำริของหลวงปู่ซุนครับเจ้าอาวาสองค์แรกครับที่อยู่วัดแห่งนี้ครับก็คือว่าเจ้าอาวาสองค์นี้ครับ ชาวมหาสารคามไม่มีท่านใดไม่รู้จักครับก็คือว่าเหรียญของท่านตอนนี้ก็คือว่าเป็นเหรียญที่แพงที่สุดของจังหวัดมหาสารคามครับสร้างครับปี 2500ครับ
โอ้ เหรียญรุ่นแรกใช่ไหมพี่ที่บอกว่า70,000นะ
ครับเหรียญรุ่นแรก อ๋อตอนนี้แสนกว่าแล้วครับครับ
โอ้
ครับได้
ไม่เมื่อเช้าผมพูด7โอ้ตอนนี้แสนกว่าแล้ว
ครับได้
ถ้าสวยๆ
ถ้าได้ขวยก็ประมาณแสนประมาณแสนถึง150,000ครับพี่ครับ
โอ
ครับ
้
ครับ
โอ้ยไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาครับก็
ไม่แพ้หลวงพ่อคูณเลย
ไม่แพ้หลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็ เห็นชาวบ้านส่วนมากมาขุดอะไรที่แห่งนี้แล้วก็สถูปแห่งนี้ครับก็คือมีสิ่งโบราณ เป็นจำนวนมากครับหลวงปู่ซุนเลยดำริว่าให้สร้างพระพุทธนิมิตครอบไว้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้พุทธศาสนิกชนครับมาขุดในบริเวณกู่สนามครับเวลาเห็นพระพุทธนิมิตก็รู้สึกว่าโอ้เราศรัทธาพุทธศาสนาเราจะไม่ขุดดีกว่าครับเพื่อเทิดทูนพระพุทธศาสนาไว้ครับพี่โอครับ
แล้วอย่างในกลางประลัมพิธีนี่องค์พระพุทธใหญ่ๆนี่เราเรียกองค์พระพุทธอะไรพี่
ครับพระพุทธนิมิตครับชินราชมัธยมพุทธกาลครับครับ
อ๋อแบบในการจัดสร้างก็คือแบบในการจำลองมาจากองค์ใหญ่ของวันนี้ที่เราเห็นนะพี่
ครับ ครับก็คือว่า จะจำลองไหมก็คือว่าไม่ได้ก็ใช้ชื่อเหมือนกันนะครับแต่คล้ายๆครับแต่ของที่เราจะสร้างก็คือว่าจะเป็นพระพุทธนิมิตทรงเครื่องครับทรงเครื่องครับ ครับ
อืม จะเป็นทรงเครื่อง
ครับจะเป็นทรงเครื่องครับทรงเครื่องก็คือว่าปรับให้กับในยุคสมัยปัจจุบันครับที่คนไทยนิยมครับถ้าเผื่อจะเป็นพระพุทธมิตรแบบองค์เดิมครับก็คือว่าจะออกเป็นศิลปะทางลาวมากกว่าครับก็คือว่า พี่โอนะคนส่วนใหญ่ก็คือว่าอยากจะเช่าพระหรือว่าแขวนพระก็คืออยากให้รูปลักษณ์ก็คือสวยงามไว้ก่อนนะครับเราก็คือว่าขอทางคณะวัดก็คือว่าขอใช้ชื่อพระพุทธนิมิตได้ไหมแล้วก็ใช้วัดกู่สนามแล้วก็รูปแบบเราขอปรับเปลี่ยนประมาณ 40% ครับแล้วเรายังคงไว้รูปแบบเก่าอยู่ครับประมาณ 60% ครับพี่ครับ
พระนี่กำกับด้วยโค้ดด้วยหมายเลขบล็อกมีการทำลายแน่นอน
บล็อกมีการทำลายในงานแน่นอนครับหมายเลขตอกไว้ทุกอย่างครับครับ
แล้วก็แต่ละแบบแต่ละเนื้อก็สร้างไม่มาก
สร้างไม่มากครับรวมทั้งหมดก็แค่ประมาณถ้าเผื่อเนื้อโลหะรวมทั้งหมดก็ประมาณ 3,000 องค์ครับแล้วก็เนื้อว่าน 10,000 องค์ครับสร้างไม่มากเลยครับ พี่โอครับ
โอ้สร้างไม่มากเลยพิธีดีวัตถุประสงค์ชัดเจน
ใช่ครับ วัตถุประสงค์ชัดเจนครับแล้วก็จำนวนน้อยด้วยครับเรื่องสำคัญครับไม่รู้ว่าหมดครั้งนี้ไปไม่รู้ว่าจะสร้างอีกตอนไหนนะครับพี่ครับ
ตั้งแต่พี่แจ็คกี้ดำเนินการในการช่วยงานวัดมาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความปลื้มปิติของพี่อีกวันหนึ่งเนาะ
ครับก็เพื่อปลื้มปิติมากครับผู้หลักผู้ใหญ่ มาครับเราก็ได้รับเกียรติจากพระท่านชิงชัยมงคลธรรมครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการครับแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับแล้วก็พระผู้ใหญ่ของมหาสารคามนี่ได้มาหมดเลยครับก็คือได้พระเดชพระคุณกับเจ้าคณะจังหวัดครับรองเจ้าคณะจังหวัดครับเจ้าคณะอำเภอครับแล้วก็พระผู้ใหญ่ของมหาสารคามครับอีกมากมายครับที่มาเจริญพระพุทธมนต์ครั้งนี้ครับพี่โอครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญครับพระ วันนี้ครับวาระ2ก็ไม่ธรรมดาครับก็มีพระนั่งปกถึง5รูปด้วยกันครับก็มีทั้งที่เรารู้จักกันดีหลวงปู่คำบุใช่ไหมครับวัดกุดชมพูครับหลวงปู่อ่องวัดสิงหานครับเลยพระอาจารย์เขียววัดหนองไฮครับหลวงปู่บรรทาวัดเหล่าสวนปอครับอันนี้ไม่ธรรมดาครับท่านอายุ101ปีครับตอนนี้ครับเท่าครับเหมือนจังหวัดท่านเลยจังหวัด101ด้วยครับ
โอ้ครับครับ
ครับครับและที่ขาดไม่ได้ครับได้รับพระเดชพระคุณจาก รองเจ้าวาดวัดสุทัศน์ครับ คณะ10ครับพระครูโสพลวีรา